อ่าแล้วครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองก็มาลงแรงนะ วันนี้มาเจอกับ Division หนึ่ง โมเดลทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอันดับ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบหก นั่นเองนะครับ ของเราก็เหมือนเดิมนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะรูปแบบแผนของทีมมาลีนะครับ ทวีปแอฟริกานะครับ รหัส ห้าหนึ่งหก นะ ก็เหมือนเดิมครับฮิกุชิยืนปีกขวาหน้าเป้าเป็นดักลาสวิเอล่ามีโมดิตล่างบักนะครับ มานำเสนอฮิกุชินะครับดักลาสวิเอล่าอย่าเห็นว่ามันกากนะทุกคนค่าพลังน้อยแต่ว่ามันโหดนะไส้ในทุกคน ของเขามาในรูปแบบแผน สาม สอง สาม สอง นั่นเองนะครับ มีโมดิตเอเนสลี่ซ้ายซอนฮึงมินขวาเบนาโดโควาซิตก็มีนะครับกองหลังก็ สาม ตัวนะ มาคินยอสแอสปิลิเกตามัตไทเดลิกแล้วสำรองนะครับ โอ้อาคันจี้กุนเด้ เนม่าเดนิสลอกักโปเคียซ่าซานิโอโลเมสซี่เบนเซม่าแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่านั่นเองนะครับ โอ้โห จัดเต็มเหมือนกันนะครับ ฝั่งตรงข้าม ของเราก็มาเลย ผมมั่นใจในฮิกุชิและดักลาสเวล่ามากๆนะทุกคน ทุกคนไปแลกมาใช้ได้นะฮิกุชินะ ไปเอามาได้เลย สาม ดาว ตอนนี้ยังมีให้แลกแต่ดักลาสเนี่ยมันมาประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วนะผมแลกมาทำอีเวนต์เจลีกพอดีเป็นความบังเอิญนะ แล้วก็มีแพทริกอีกตัวหนึ่งแพทริกเนี่ยผมบอกเลยเป็น target man เขาจะชอบเดินถอยหลังมาบริเวณหน้าหัวกะโหลกนะ มันจะเสียโอกาสในการโหม่ง ไม่แนะนำ เพราะว่าส่วนตัวคือใช้แล้วประสบการณ์ตรงไม่ work แต่ว่าดักลาสเวล่าโคตรโหด มาไทเดลิกมาที่ทิโบกูตัวนะครับ ดูดิเกอร์จ่ายมาที่ ลีสเจมลีสเจมรอนะ ไม่ไม่รีบนะ ของเราก็ไปเรื่อยๆนะ หาช่อง หาช่องได้วางบอลก็ค่อยวางนะ โทนี่โค้ดอย่างนี้ครับ วางมาแล้วครับลูกนี้มาไทเดลิกเขาหลังสามนะ ผมหลุดง่ายเลยนะ ถ้าเขาเล่นหลังสามเนี่ย แล้วนูโน่ยกขึ้นมาโค้งๆดักลาสเวล่าเป็นไง โอ้โห คมอย่างกับใบมีดโกนแบบเลือดออกอะทุกคน มันโหดจริงๆ หม่งเสาแรก คิดว่ามันหม่งง่ายอะทุกคน มันมันไม่ได้หม่งง่ายนะ ตัวเขาสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนนะ สูงกว่าคริสเตียโนโรนัลโด สี่ เซนติเมตรนะ ค่าพลังการหม่งอะโหดมาก อ่า เบียด เบียดตำแหน่งตัวจริงโรนัลโดได้ก็คิดเอานะทุกคน <laughs> โทนี่โค้ดครับวางมาใหม่มาที่ฮิกุชิทันหรือเปล่า ฮิกุชิเอาบอลได้ครับ แล้วจะไปไม่ได้นะ แล้วยังไง ดัก match up ไว้ไม่ได้ โอ้โห ดักลาสเวล่าครับ มาประคองเกมรับช่วยนะ ผมเล่นดักสไตล์ดักบอลนะ จะไม่ค่อยเข้าบอล มาแล้วครับรีเจมไปดักตัวบน ไปแล้ว หลุดหรือเปล่าลูกนี้ เอ้า จ่ายมาติดโทนี่โค้ดนะครับ กูตัวยกมาเลยที่เจ้าคันเซโล คืนมาที่โทนี่โค้ด เบิ้ลมาที่นูโน่ซานโตส หาตัวจ่าย โอ้โห แล้วเล่นจ่ายยากนะทุกคน ลูกนี้แทงทะลุช่องดีกว่า เอ้า แต่โมดิตนะครับ แทงมาลูกนี้ฮิกุชิมีความเร็ว แล้ว ป้ายต่อไม่ถึงนะ เกือบถึงเนม่า มาเลยครับ ก็เนม่าดัก โอ้โหรีดักไม่ได้ แต่ยังติด เนม่าประคองนะครับ ลูกนี้ ลูดิเกอร์ระวังหลุดตำแหน่งลงมาครับ ลงมาก่อนระวังโดนแทง แล้วคันเซโลครับ รอจะแทงใช่ไหม ผมว่าแล้วเขาต้องแทง เคลียร์มาก่อน ทิโบกุตัว แล้ว one two ครับ เอาไปแล้วนูโน่ซานโตส คันเซโลลองแทงดูครับ มีเนม่ามาดึงตัวประกบให้นะครับ นูโน่ซานโตสกระชากมาแล้วโล่งนะครับ เนม่า เนม่า โอ้โห วิ่งช้าจัด จะจับบอลแรกไม่ดีนะ แล้ว โอ้โห เกือบตัดได้ เนม่า match up อุ้ย รอดไปได้ยังไงเนี่ย ลูก้าโมดิตไม่ได้เหมือนกัน เขาแทงทะลุช่องมาได้ไงวะ หลุดมาได้ไงเนี่ย มาแล้วครับ อาศัยความเร็วของนูโน่ โห เติมขึ้นไปสุดลงมาสุดเฉย งงเหมือนกัน แล้ว โอ้โห ฮิกุชิขโมงตั้ง ไม่ถึงโมดิต แล้วเขาจะสวนเร็วครับ ลูกนี้ โอ้โห ทะลุมาได้ไงวะ แล้วลูกนี้ เอ้ย ลูดิเกอร์นะ เดสทรอยเยอร์นะครับ วิ่งเข้าบอลให้เอง ผมไม่ได้บังคับนะ อ่า เจ้าคันเซโล รอจังหวะเต็มนะครับ ไปไม่ได้ เนม่า เนม่ายกขึ้นมาถึงคันเซโลหรือเปล่า ไม่ได้ เนม่าดัก match up ไม่ทันนะครับ แล้ว อู้ เขาจ่ายติด แล้วเอ็มบัปเป้ว่ายังไง stunning มาลูกนี้ โอ้ย เกือบ เกือบ เกือบไป โอ้ ติโบกูตัวนี้แม่งแบบโคตรหนึบทุกคน เป็นแค่การ์ด standard นะ แต่แบบ เซฟแบบอุตลุดอะ จนผมใช้มาเป็นตัวจริงอะ เออ กูตัวนะ แต่ว่าข้อเสียของเขาคือเขาจะไม่วิ่งออกมาตัดบอลนะ เป็น defensive goalkeeper นะ ยืนตำแหน่งดี กระโดดปัด กระโดดเซฟดี แต่ว่าไม่วิ่งออกมาตัดบอล ไป สำรองนะครับ
Buenas diagonales,
ฮาแลนด์ ฟิลิป คอตติดนั่นเองนะครับ แล้วก็อันเดรส อิเนียตา แต่ว่าฮิกุชิผมใช้อยู่นะ ขอให้ได้เปิดนะ ฮิกุชิบอกเลยว่าโคตรแม่น มาเลยครับ เริ่มเกมครึ่งหลัง อ่า ฮาแลนด์นะครับ จ่ายมาโทนี่โค้ด โค้ด ไม่มีตัวนะ ผมก็ไม่รีบ บอลนำอยู่นะ อย่า อย่าไปรีบ อย่าไปลน มาที่โมดิเห็นช่องแล้ว ฮิกุชิวิ่งแล้วครับ นี่เป็นไง โทนี่โค้ดวางอย่างดีแล้ว ฮิกุชิพักบอลลงแล้วลองโยกขึ้นมาโค้งๆ หูยังติด โอ้โห ไม่งั้นนะ ได้คอร์สโค้งๆสวยๆเลยนะ เอ้า เขาจ่ายติดนะครับ แต่บอลยังเข้าทาง เดี๋ยวจะได้สวนของบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ครับ เอ้ย ถ้าทะลุไปก็น่าจะล้ำทุกคนเมื่อสักครู่ ฟิลิป คอติด ตอกส้นกลับมา one two ครับ มาที่แบร์นาโด เอ้ย อิเนต้า มาแล้วครับ คอติด one two ช้าไป มาแล้วครับ จังหวะนี้มาทาเดลิกประกบตัวบน แล้วดูดิเกอร์เข้าบอลให้สวยงาม โทนี่โค้ดเบิ้ลคืนลีเจม ยกออกมาทางปีกด้านขวาครับ เป็นฮิกุชิเก็บบอลได้ ฮิกุชิ one two ลูกนี้ เอ้า โมดิตไม่ได้ครับ โทนี่โค้ดเห็นช่องแล้วแทงมาเลียดๆลูกนี้ มาแล้วครับ ฟิลิปขอติดดูว่าซ้าย จี พี เอส หรือเปล่า แล้วเราโยกขึ้นมาลูกนี้ อินเนต้าไม่ได้มง โอ้โห อย่างสวย เอ้า คันเซโลเล็ง ดึงดึงตัวประกบแล้วเล็งมาลูกนี้ยกขึ้นมาสวยๆ ฮาแลนด์เรียบร้อย สองประตูต่อศูนย์ โคตรตึง บอกเลย เป็น super sub นะ โอ้โห ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ที่ว่าถอดดักลาสคอต้าออกไป แล้วลูกนี้วิ่งมา อ่า ผมดักไว้แล้ว มาทาเดลิกนะครับ กูตัวออกบอลมาที่เจ้าคันเซโล เจ้าคันเซโลหาช่องนะครับ จ่ายมา โทนี่โค้ดเห็นช่องลองยกมาที่ฮิกุชินะครับ เอ้า มาควินยอสเขาวิ่งไปทางนู้นเนาะ แล้วฮิกุชิได้ช่องครับ ลูกนี้ลองโค้งโค้งอู้ยังติดอีก เฮ้ย ติดสองรอบแล้ว โคตรเซ็ง มาแล้วครับ โทนี่โค้ดลงมาดักตัววิ่งทำทางของเขานะครับ มาแล้วตัวใน คันเซโลประกบไว้ครับ เขาจะจ่ายเขาตัวในผมก็ดักไว้นะอ่าแต่ว่าฉลับเข้าทางเขานะครับ ลูกนี้ว่ายังไงคิมิดคิมิดโอ้โหเบาไปนะ เขาปลดปั่นแบบเบาไปนะ ฮิกุชิครับมาจังหวัดสวนของ ฝรั่งเศสนะครับ มาแล้วฮาแลนด์ป้ายออกมาลูกนี้ที่ฮิกุชิฮิกุชิครับฮิกุชิออกมาลูกนี้แทงออกมาแล้ว first touch ของลีเจมดูเป็นไงได้มง แต่ว่ายังไม่ตรงกรอบนะครับ เข้ามือแทสเตเกน โอ้โห อือ มาครับ เราดักดักตัววิ่งนะ เราวิ่งประกบไปเลย เขาแทงแน่นอนนะมาแล้วครับ ตัวทำทางเดลิกดัก เอ้ย เป็นไงล่ะ สุดท้ายเขาก็จะเสียจังหวะไปนะ ถ้าเราดักดีอ่ะเขาก็จะทำให้เขาหงุดหงิดด้วยนะ เพราะว่าเขาไม่มีช่องจ่ายนะ แล้วมาแล้วครับ ลีเจมยกมาที่ฮิกุชิ ฮิกุชิมีความเร็วครับ รอจังหวะแทงมา แต่ยังติดมาควินยอนนะ กัปตันทีมของฝั่งตรงข้ามนะ เขาดักดีมากเลยมาควินยอส ลูก้าโมดิตแทงมาลูกนี้ครับ และฮิกุชิวิ่งไม่ทัน โอ้โห จ่ายน้ำหนักเกินไปนิดเดียวนะ เสียโอกาสมากเลย แดงนะครับฮิกุชิ ไป ลุยกันต่อนะ เมื่อกี้เมื่อเมื่อสักครู่เขา pause เกมนะครับ เอ้า แล้วจังหวะนี้ยังไง อิเนต้า มาที่ฮิกุชิ one two กับอิเนต้า อิเนต้าดึงดึงตัวประกบแล้ว อือหือลีเจ one two ฮิกุชิครับ ลองโยกโค้งโค้งมาลูกนี้ฮาแลนด์ได้โขก แต่ว่ายังตรงตัวผู้รักษาประตูแทเตเก้นครับ โอ้โห reflex ปฏิกิริยานะ โคตรไว ฮิกุชิได้ cross โค้งๆแล้วเกือบสวย
Una respuesta soberbia.
แล้วเปิดมุมเป็นฮิกุชิครับ ยืนอยู่ที่มุมธง เรียกผู้เล่นมาครับ เล่นสั้น เลียดเลียดมาที่โมดิต โมดิตเบิ้ลคืนฮิกุชิ แล้วเล็งตัวในโยกขึ้นมาลูกนี้ ฮาแลนด์ไม่ได้โขก โมดิตตั้งมาที่ฮิกุชิครับ เล็งตัวไกลแล้วยกขึ้นมาโค้งๆ ฮาแลนด์เรียบร้อยสามประตูต่อศูนย์ อื้อหือและฮิกุชิแบบ มันแม่นจริงๆทุกคนเนี่ย ดูดิ แล้วโค้งๆฮาแลนด์โอ้โหเหมือนเดอะบอยจ่ายให้ฮาแลนด์ในชีวิตจริงเลยนะ สุดจัด เสาสองนะครับทุกคน สามประตูต่อศูนย์ครับ เป็นทีมชาติฝรั่งเศสครับขึ้นนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเป็นเกมลูกเขี่ยนะครับ ฝรั่งเศสก็มาดักตัวเหมือนเดิมนะครับ แล้วดักไว้ได้ลูก้าโมดิตเรียบร้อย กรรมการเป่าจบครึ่งเวลาหลังไป เป็น Wanted Channel เอาชนะด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับ โอ้โห พลังแห่ง super sub เออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ โคตรตึง ไปแลกมาใช้ซะทุกคน โคตรโหด โคตรอันตราย ฮิกูชิ ดักลาคอต้าก็โหดเหมือนกันนะ เออ หม่งคมๆอ่ะ เสาแรก เดี๋ยวไปดูการยืนตำแหน่งของทีมคู่แข่งนะ เขาใช้เป็นหลังสามนะ ผมผมชอบมากเลยเวลาเจอหลังสามเนี่ย ถ้าเขาบังคับไม่ดีเนี่ย ผมยกหลุดยกหลุดเลยนะ weighted pass อ่ะ กองกลางผมอ่ะ เข้าไปดู โอ้โห เขาเพิ่งขึ้น rank ดิวิชั่นหนึ่งมาครั้งแรก แต่ว่ามาอันดับ สี่พัน ได้ โคตรโหด สามสองสามสอง นั่นเองนะครับ โอ้โห การยืนตำแหน่งนะ ส่วนมากจะเป็นแพ็คแบบว่าทีมชาติที่เพิ่งให้มาเปิดนะครับ มีแต่ตัวค่าพลังโหดๆนะ เอ็มบัปเป้ เนสลี่นะ โมดิต สำรองก็เต็มไปด้วยค่าพลังสูงๆ ทุกตัวเลยนะ โมเมดซาร่า เมสซี่ เคียซ่า เนาะ โอเคครับ ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนผมก็ขอตัวลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ